หลังจากที่รัฐสภาไทยลงมติเห็นชอบร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่งจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็กลายเป็นโอกาสของไทยที่จะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของคู่รักผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือ แอล จี บี ที คิว ในการเลือกเป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน มีการรายงานว่าเคิร์ตดุงผู้ร่วมก่อตั้ง Nest Chapter แอล จี บี ที บริษัทรับจัดงานแต่งงานในฮ่องกงได้ออกมาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นเขตอำนาจศาลแห่งที่สามในทวีปเอเชียต่อจากไต้หวันและเนปาลที่รับรองการแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกันพร้อมระบุว่าที่ผ่านมาบริษัทได้รับการติดต่อจากคู่รักที่หวังจะแต่งงานกันในประเทศไทยมากขึ้น แต่เพื่อที่จะดำเนินการต่อไปได้นั้นก็ยังต้องรอให้ร่างกฎหมายดังกล่าวได้ผ่านและสามารถดำเนินได้อย่างเป็นทางการ ทั้งนี้ทางบริษัทได้ช่วยให้คู่รักชาวฮ่องกงจำนวน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คู่เข้าร่วมพิธีแต่งงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานทางไกลผ่านระบบซูมหรือไปจัดงานแต่งงานนอกสถานที่ในต่างประเทศ อีกทั้งถึงแม้ว่ากฎหมายของไทยจะเป็นข่าวดีสำหรับคู่รักเพศเดียวกันในเอเชียแต่สมาชิกชุมชน แอล จี บี ที คิว ของฮ่องกง ก็ยังต้องการเห็นความเท่าเทียมกันในการสมรสในเมืองของตนเองอย่างไรก็ตามประเทศไทยก็จะเป็นโอกาสให้คู่รักได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นรวมไปถึงบรรดาคู่รักก็จะได้รับวัฒนธรรมอันมีชีวิตชีวาที่การจัดงานแต่งเป็นแบบไทยทำการประเทศไทยนั้นที่ได้เปิดประตูต้อนรับชุมชน แอล จี บี ที คิว เนื่องจากจุดหมายปลายทางแห่งนี้จะเป็นประสบการณ์ในการเดินทางที่เหนือชั้นกว่าที่อื่นๆที่จะมีขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นที่แรกอีกด้วย